รางวัลจับแจกทั้งหมด เกลี้ยงภายในวันนี้ 49,657,000 บาทค่ะ โอเคได้แล้ว เธอมารับรถ Fortuner คันแรก บุญเติม รอดชาวนา คุณพี่ได้รถ Fortuner 1 คัน คันที่ 3 มารับด้วยค่ะ สัปดาห์ที่ 4พระโกบศักดิ์อยู่เย็นค่ะ ได้ Fortuner คันหนึ่งเพื่อน เป็นบ้าไปแล้ว Fortuner คันที่ 6มารับ Fortuner ด้วยค่ะ ดีใจด้วยค่ะ Fortuner เป็นของเพื่อนปริสาค่ะ รู้ตัวไว้เลยนะคะว่าคุณพิษินีได้รถ Fortuner ค่ะ คุณกมลวันโชติโกค่ะ รถ Fortuner คันที่ 10 ค่ะ Fortuner คันที่ 11 ค่ะ เอารถไปเลยค่ะ คุณพรทิพย์ค่ะ มารับรถได้เลยค่ะ หนึ่งรางวัลใหญ่ที่สุด คอนโดเอสเปซมีมูลค่า 2.2 ล้านค่ะ 3 2 1 0 ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเอกราชนันทิพงศ์ค่ะ
พูดอยู่ค่ะว่าไงครับพี่ชื่น
จำได้ไหมว่านี่เสียงใคร
อ๋อผมนึกออกแล้วครับคุณพิมรี่พายถ้าแท้นะ
คุณเอกราชมีเมียหรือยัง
ครับ มีแผนจะแต่งงานอยู่ครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้น พิมพ์ให้ของขวัญคุณเอกราช ขอให้พี่เอกราชมีความสุข
ครับ
กับคอนโด มูลค่า 2,240,000 บาทค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อนรัก เพื่อนรักข้างหน้าคนที่ 3 ขวามือนี่ร่าเริงมากพี่แป้งขอ support 1,000 ค่ะ คนนั้นไม่เอามาลงอ่ะ เอาไป1,000แม่เหมือนแม่หนีผัวตำรวจมากินเหล้าอ่ะ ของปลอมครับ ระวังแอลกอฮอล์อย่าให้โดน มันลอกครับผม รับกุญแจมอเตอร์ไซค์นะคะ
รถยนต์ Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 มูลค่ากว่า 1.3 ล้านบาท
เพื่อนกู
เป็นไร
ถ่ายรายการวงเวียนชีวิตแล้ว น้ำตามาแล้วมึงไอตอนกด LK นี่คิดว่าอะไร
ซื้อของกินของใช้
ค่ะแล้วคิดว่าจะได้รถไหมคะ
ไม่คิดค่ะ
เอารถไปเลยคันหนึ่งค่ะ
เอารถมา
ซื้อไปกี่ชุด ชุดเดียว กลับไปนั่งที่เดิมไป ตรงนี้คุณครูครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้คุณครูประถม
มัธยมค่ะ
ยืนเวรอยู่ประจำวันอังคาร
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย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 
คุณครูคนนี้สอนเลข สอนแนะแนว เนี่ยตรงนี้7 คันเอาคันไหน
คันนี้ก็เลยจ้ะ
เอาไปคันนี้ให้คันนี้เลยค่ะ
โอ้ยคุยขนาดนี้มึงไซคอเถอะ นั่งยังกับเด็กทิ้ง
ดีใจด้วยเอาฟอร์จูเนอร์ไปคันหนึ่ง
ตรงหูอยู่แล้ว
เราโทรไปวางสายตัดสายทิ้งด้วย2 สาย เอาฟอร์จูเนอร์ไปอ่ะ
ผลสุดท้ายใครสุดท้ายใครที่เจ็ด ผมมือให้คุณพี่คนนี้หน่อยครับผม
จะแต่งงานใช่ไหมจะแต่งงานใช่ปะจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ
ปลายปีค่ะ
ปลายปีนี้ มอบคอนโดเป็นของขวัญให้ค่ะเรือนหอค่ะ
เฮ้ย
พาแม่มา ค่ะ ใครจะเรียก ผู้ซื้อกับผู้ขายว่าอย่างไรเนี่ยพิมพ์ พอพูดแล้วเดี๋ยวก็ร้องไห้ พิมพ์เรียกว่าเพื่อนรักเนี่ยเรียกจากใจ พิมพ์มั่นใจ ว่านอกเหนือจากเงินที่พิมพ์ได้พิมพ์ได้ความรัก จากเพื่อน แบบไม่มีเงื่อนไข ที่ทำให้เด็กคนนี้สร้างชีวิตขึ้นมาจากเด็กที่ เรียนหนังสือจบแค่มัธยม ของขวัญของรางวัลเนี่ยมันให้กันเนี่ย มูลค่าเนี่ยทองคำเนี่ย แม้ว่ามันจะน้อยแค่สลึงเดียวแต่มันคือของขวัญจากพิมรี่มอบให้เพื่อนด้วยความตั้งใจ วันนี้เพื่อนอุตส่าห์เดินทางมา มันไม่ใช่เรื่องรางวัลนะ มันเป็นเรื่องของการเจอกัน มันคือบุญภาวาสนาส่ง ที่เราได้เจอกันเราทำกรรมร่วมกันมาไว้เพื่อนถึงได้เปิดใจเพื่อนรู้ไหมว่าคนด่าพิมพ์มากแค่ไหน มากกว่าพอหรือจะอาจจะมากกว่าคนที่เข้าใจด้วยซ้ำ ของขวัญที่ให้ไปนะคะไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ พิมพ์แบ่งความเฮงให้ทุกคน เพื่อนที่ได้รับของขวัญไปทั้งหมด ขอให้นำพาแต่โชคดีแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ขอให้ทุกคนเฮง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  เอาของไปขอให้ชีวิตดีขึ้นอย่าได้ต้องดิ้นรนอะไรกันอีกเลยขอบพระคุณเพื่อนรักทุกท่าน
เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพิมรี่พาย
จบไปแล้วนะสำหรับกิจกรรมของเรา3 เดือนที่ลากกันมาอย่างยาวนานทุกเสาร์เพื่อนรักที่ได้รางวัลยินดีด้วยเพื่อนรักที่ไม่ได้รางวัลเพื่อนรักอย่าลืมว่าเพื่อนรักได้ของกินไปในราคาที่คุ้มค่าแล้วก็เพื่อนรักยังได้ช่วยสนับสนุนลูกน้องของพิมรี่พายครอบครัวลูกน้องของพิมรี่พายให้ได้มีงานทำกันเป็นอีกเป็นหมื่นๆชีวิตเลยค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาร่วมเล่นแคมเปญ LK กับเราขอขอบคุณเพื่อนที่ให้โอกาสค่ะ บ๊ายบายค่ะแคมเปญหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสัญญาจะแจกหนักกว่าเดิมค่ะ